เบนซ์เรซซิ่งนะคะ โพสต์คืนวันวาเลนไทน์สยบข่าวเมาส์เรื่องที่คุณแพทณปภามีแฟนใหม่ แถมยังแท็ก ไอ จี นะคะ ที่กลางหน้าผากของสาวแพทอีกด้วย ทำเอาแฟนๆเนี่ยแซวกันสนั่นเลยค่ะ มาจนได้นะคะ ภาพคืนวาเลนไทน์ค่ะ หลังกระแสเมาส์แพทณปภามีแฟนใหม่ เป็นคุณหมอรูปหล่อเจ้าของคลินิก ล่าสุดนะคะ คืนวันวาเลนไทน์ค่ะ คุณเบนซ์เรซซิ่งนะคะ ก็โพสต์ภาพพ่อแม่ลูกสุดน่ารักค่ะ พร้อมกับขึ้นแคปชั่นว่า Happy Birthday Racing and Happy Valentine Day สองพันสิบเก้า จ้า ขอให้แม่ๆและเรสสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดสมปรารถนาในทุกๆเรื่องนะครับ นั่นแหละค่ะ แถมยังแท็ก ไอ จี นะคะ ที่กลางหน้าผากของสาวแพทอีกด้วย จนแฟนๆนะก็เข้ามาคอมเมนต์ค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ เรียกว่าส่งหัวใจกันรัวๆเลยค่ะ พร้อมบอกว่านะคะ เป็นภาพที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นนะคะ อยากให้กลับมาเป็นครอบครัวแบบนี้ตลอดไปค่ะ ทั้งยังบอกอีกนะคะว่าอยู่สถานะไหนก็ขอให้มีความสุข แฟนๆเนี่ยเรียกร้องให้กลับมาเหมือนเดิม แล้วทั้งคู่จะไม่ยอมกลับมาหรอคะ เรื่องกลับหรือไม่กลับเนี่ยแอดไม่สามารถฟันธงได้นะคะ แต่ว่ามีแฟนคลับค่ะตาดีก็บอกว่าให้ดูที่นิ้วนางของสาวแพทนะคะ ว่ายังมีแหวนอยู่เลยนะคะ ส่วนคุณเบนซ์เองนะคะ ก็เนี่ยค่ะ คืนวาเลนไทน์ก็มาปรากฏตัวนะคะ เป็นรูปครอบครัวแบบนี้นะ แถมยังมีคลิปนี้ด้วยนะคะ
Kiss kiss ป้าห้าที kiss ป้า no kiss ป้าห้าที
ยัง
kiss หนึ่ง
อืม อ่ะ
no kiss หน้าผาก
ห้าที
นี่
อืม
kiss ป้า
เป็นไงล่ะคะ แหม ก็มีคลิปแบบนี้นะคะ ออกมาให้แฟนๆดูนะคะ จะไม่ให้พวกเราลุ้นกันได้ยังไงนะคะ ก็เอาเป็นว่าส่งกำลังใจให้ครอบครัวนี้แล้วกันค่ะ ยังไงนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ ถ้าเขามีอะไรเคลื่อนไหวใหม่ๆนะ แอดก็จะเอามานำเสนอในช่องนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า